สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสวนบอนสีลูกอีสานอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาปล่อยเป็นไม้ต้นใหญ่นะคะ ฟอร์มกอ แต่ว่าหลักๆเลยจะเป็นมีดอกนะคะ แต่ว่าบางต้นก็ไม่ได้เป็นกอนะบางต้นก็จะเดี่ยวๆแบบนี้นะคะ ทุกต้นวันนี้ก็จะมีลูกไม้แล้วก็สาวนครชัยศรีนะคะ เดี๋ยวไปดูที่ต้นแรกนะคะ ต้นแรกเนี่ยจะเป็นลูกไม้นะคะเนี่ย BF เมล็ดมานะคะ ก็จะมีชื่อไว้ว่าเป็นลูกไม้ของแบงสั้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีพ่อแม่นะคะ ก็จะเป็น ลูกไม้ที่หน่อดกมากนะคะ ดูมีหน่ออยู่2หน่อแล้วก็มีดอกนะคะ ทุกกระถางวันนี้จะมีดอกเนาะเพราะว่าตั้งใจมาปล่อยไม้ที่มีดอกสำหรับคนที่อยากเอาไปผสมนะ เดี๋ยวบีให้ดู ว่าสวยแค่ไหนนะคะสำหรับสีเขาก็จะออกเป็นสี แดงนะคะ แล้วก็มีเปลือกๆนะคะ ส่วนกระดูกจะเป็นดำแล้วก็วิ่งผ้าจะออกสีแดงนะคะ สวยนะคะ แล้วก็มีด่างแบบนี้ด้วยนะคะ มีด่างเขียวด่างอะไรบ้างนะคะ เป็นบางใบเนาะ แล้วก็ หน่อเนี่ยก็ด่างมาชัดเจนดีนะคะ ดอกก็ยังไม่บานนะคะ ก็ยังสั่งได้อยู่นะคะสำหรับใครที่ชอบไม้ที่จะเอาไปผสมนะคะ ต้นนี้อยู่กระถาง8 นิ้วนะ บีก็จะให้ราคาคือค่าส่งมันก็จะแพงเนาะแล้วก็ต้องแพ็คตะกร้านะคะบีก็จะ ส่งให้ฟรีแหละ แต่ว่าบีขอที่ราคา 490 บาทนะคะสำหรับต้นนี้เนาะได้ดอกนะ แล้วก็ได้เป็นบอนแบบกอแบบนี้เลย มีหน่อให้ด้วย2หน่อนะคะสำหรับใครชอบ บอนสีที่จะไปผสมแล้วก็เป็นลูกไม้ก็อุดหนุนบีได้นะคะ 490 บาทส่งให้ฟรีจ้า แพ็คตะกร้าให้นะคะ มาที่ต้นที่2ต้นนี้มันจะเป็นราชาวดีแผงนะ เดี๋ยวบีให้ดูเนี่ย บี พาราชาวดีแต่ว่าเขาไม่ได้ป้ายนะเขาไม่ได้ด่างเนาะมันออกมาเป็นเขียวแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็สวยนะ เอาไปทำเป็นใบกลมอะค่ะราชาวดีเขาเป็นใบกลมเห็นไหมคะ เราก็เอาเกสรเขาไปผสมกับต้นอื่นก็ได้นะ ถ้าเขาออกเกสรแต่ก็ต้องไปลุ้นว่าเขาจะออกไหม ส่วนใบพวกนี้มันจะแห้งนิดนึงนะบีแนะนำให้ใครที่จะเอาดอกบีแนะนำให้ตัดใบทิ้งสัก3ใบนี่นะคะ1 2 3เนี่ยให้ตัดทิ้งไปเลยนะ แต่ว่าบีไม่ได้ตัดให้นะบีก็จะส่งให้ไปแบบนี้แหละ แต่ว่า บีอยากให้แบบว่าให้ตัดแล้วให้ สารอาหารเขาไปเลี้ยงดอกนะคะ ดูดอกกำลังอ้วนสมบูรณ์เลยนะคะ ก็ รอเก็บดอกผสมเนาะเห็นไหมมีสะดือสีแดงด้วยสวยนะคะตัวนี้จะเป็นราชาวดีแผงนะคะ บีขอที่ ราคานะคะ ขอที่ 390 บาท ส่งให้ฟรีนะคะสำหรับต้นนี้สวยอยู่นะ <laughs> ถึงเขียวก็สวยนะ นี่นะ ดูฟอร์มเต็มๆคือสวยเลยนะ มาที่ต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็น สาวนครชัยศรีนะคะ สีชมพูหวานสวยมาก ต้นนี้หัวน่าจะเท่ากำปั้นนะ ดูจากกอ ดูกอนะคะ มี 1 2 3 4 5 6 ต้นรวมกับต้นแม่นะคะ แล้วก็ดอกกำลังมานะ ต้นนี้คือแบบ ดอกกำลังมาเลยกำลังแทงดอกมาเลย สวยต้นเนี้ย ขออนุญาตขายแพงเพราะว่ามันเอาไปทำเป็นฟอร์มกอได้นะคะ แต่ว่าดินเนี่ย ดินบีไม่ได้เติมให้แล้วนะคะ บีจะยัดกระดาษทิชชู่หนังสือพิมพ์เข้าให้มันเต็มนี้นะ แล้วก็เอาไปเปลี่ยนกระถางเติมดินเอานะคะ หรือว่าจะรอผสมดอกก่อน พอเก็บดอกเสร็จค่อยเปลี่ยนกระถางทำเป็นฟอร์มกอก็ได้นะคะ ต้นนี้บีบอกเลยว่าสวยมาก สาวนครชัยศรีต้นนี้คือแบบเนี่ยดูเปรียบเทียบบีว่าหัวน่าจะประมาณกำปั้นบีอะเพราะว่าอะไรรู้ไหม ด้วยความที่หน่อเขาอะมันเยอะนะคะ รอบหน่อรอบต้นแม่ ต้นแม่ก็คือต้นที่มีดอกนี่นะคะ คือแม่ นอกนั้นเป็นหน่อหมดเลย หน่อ 1 2 3 4 5 หน่อ 5 หน่อนะคะ บีขอราคานิดนึงเนาะ หนักด้วยนะเนี่ย มันเป็นดินด้วยนะเนี่ย เพราะว่าบีปลูกไว้นานแล้ว แล้วใบก้ามปูมันเริ่มจะเป็นแบบกลายเป็นดินแล้วนะคะ ก็จะแพง ค่าส่งนะ แพงค่าส่งน่าจะ150นะเนี่ย บีขอที่ราคา 690 บาทนะคะ ต้นนี้เนี่ยได้เป็นฟอร์มกอ แล้วก็ได้หน่อได้ดอกไปด้วยนะคะ 690 บาทนี้บีส่งให้ฟรีนะคะ ไม่คิดค่าส่งเนาะ ค่าส่งก็150แล้วนะคะ มันหนัก มาที่ ต้นต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นต้นที่1นะสำหรับสาวนครชัยศรีที่มีดอก 690 บาทเนี่ยต้นที่1มาต้นที่2ของสาวนครชัยศรีนะคะ จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็สวยแต่ว่าดอกเนี้ยเขาโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ น่าจะอีกประมาณ บีว่าไม่เกินอาทิตย์ก็จะบานแล้วแหละเนี่ย ก็ให้รีบเอฟนะคะ ใครอยากได้เร็วก็เอาต้นนี้ก็ได้ ต้นนี้ก็เหมือนกันเลยอ่ะ ต้นแม่มีหน่ออยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 มีหน่อ 6 หน่อนะเนี่ย ต้นเนี้ยรวมต้นแม่ด้วยเป็น7นะ หัวก็น่าจะเท่าเท่ากำปั้นบีเหมือนกันเนาะ ดูจากหน่อนะ จากหน่อที่ออกมาแล้วก็หนักเหมือนกันเลย แต่ว่าต้นเนี้ยเหมือนใบเขายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ส่วนใบเนี้ยก็ไปตัดทิ้งก็ได้นะคะ เนี่ยใบเขาเริ่มจะทิ้งแล้ว เอาไปทำเป็นฟอร์มโกสวยๆได้เลยเนาะ หรือว่าถ้าใครไม่ผสมดอกก็เอาไปเปลี่ยนกระถาง 10 นิ้ว 12 นิ้วทำฟอร์มกอสวยๆโชว์ประดับหน้าบ้านก็ได้นะคะ อันนี้บีเลี้ยงนอกตู้นะคะ <laughs> มันก็จะแบบ ใบมันเลยไม่ค่อยดกนะ ถ้าบีเลี้ยงในตู้โหสะพรึงกว่านี้อีกนะคะ ต้นนี้บีให้ที่ราคา 590 บาทนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า มันฟอร์มมันถามว่ามันหนักเท่ากันกับต้นที่1เลย อันนี้ต้นที่2ของสาวนครชัยศรีนะคะ บีขอที่ 590 บาทนะคะ ขอให้รีบเอฟเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวดอกมันจะบานก่อนนะคะ เนี่ยให้ดูดอก ดอกสมบูรณ์ดีนะคะ ให้ดอกดีนะ สาวนครชัยศรีมาที่สาวนครชัยศรีต้นที่3นะคะ ต้นที่3เนี่ยจะเล็กลงมา แต่ว่าถามว่ามีหน่อหรือยังมีมาแล้ว หัวน่าจะใหญ่เหมือนกันนะ แต่ว่าอยู่กระถาง4นิ้วบีไม่ได้เปลี่ยนกระถางที่จริงมันต้องเปลี่ยนเป็น 8-9 นิ้วเลยนะ แล้วก็หน่อเอ้ยแล้วก็ดอกกำลังแทงมาเห็นไหมคะนี่ สาวนครชัยศรีต้นนี้ก็จะให้ที่ราคา390 บาทนะคะ เพราะว่า มันได้หน่อด้วย แล้วก็หัวใหญ่นะคะ เอาไปผ่าทำจำนวนก็ได้ แล้วก็แถมได้ดอกมาด้วยนะคะนี่ ดอกกำลังโผล่มาเลยนะคะ สำหรับใครที่ อยากไปผสมดอกก็แนะนำ แต่อันนี้จะรอนานหน่อยไม่เหมือนต้นนี้ ต้นนี้คือมันโผล่ขึ้นมาเยอะแล้ว แต่อันนี้เพิ่งโผล่นะคะ ก็เอาไป เปลี่ยนกระถางเป็นไซส์8นิ้วก็ได้ค่ะ ดอกกำลังเริ่ม แทงมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ มีอยู่ <laughs> ประมาณนี้ แล้วก็มีหน่อมาด้วยนะคะ ต้นนี้บีให้ที่ราคา 350 บาทนะ เพราะว่ามัน ฟอร์ม หน่อมันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ หน่อมันต้นนั้นหน่อมันใหญ่ ต้นนี้หน่อยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่นะ หน่อ อันนี้คือดอก สวยมากนะคะ อู้หิวข้าว <laughs> เดี๋ยวถ่ายนี้เสร็จจะไปกินข้าวนะคะ ต้นที่4ของสาวนครชัยศรีนะคะ มีดอกมาแล้ว บีขอที่ 350 บาท ส่งให้ฟรีทุกกระถางนะ คือที่ขายแบบราคานี้เพราะว่า1หัวมันใหญ่มีหน่อแล้ว แล้วก็เอาไปผสมดอกได้นะ แล้วก็อนาคตจะทำเป็นฟอร์มกอก็ได้เลย แค่ขอแค่ไปเปลี่ยนกระถางเนาะ เนี่ยรากอะไรมันก็เดินแล้วนะคะ มาที่ต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้จะเป็นสีเจริญกรุง ต้นนี้ก็คือมีดอกมาแล้วนะ เดี๋ยวบีให้ดูดอกมันอยู่นี่ <laughs> พอดีใบมันยังไม่กลางนะคะ เดี๋ยวนะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาต เห็นไหมคะเนี่ย คือดอกนะ เดี๋ยวบีขออนุญาตกางใบให้ดูนะ พอดีบีถ่ายคนเดียว เห็นไหมคะเนี่ยคือดอกเขานะคะข้างในนะคะต้นนี้จะเป็น สีเจริญกรุงจะจ่ายลูกสวยนะจ่ายลูกสวยลูกจะออกมามีแต่สีแดงๆทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยก็เป็นลูกของสีเจริญกรุงนะเนี่ย <laughs> คือสีเจริญกรุงเป็นต้นที่ให้ดอกดีใครที่ชอบผสมดอกมีแนะนำให้เอฟนะบีก็มีนะที่เป็นต้นที่ขายอ่ะมีขายอยู่150ส่งให้ฟรีนะสำหรับต้นที่เล็กที่ยังไม่มีดอกอ่ะมันก็ไม่ได้เล็กมากก็ไปเปลี่ยนกระถางรอดอกมานะคะแต่อันเนี้ย จะเป็นต้นที่มีหัวใหญ่แล้วก็มีดอกมาแล้วเอาไปเปลี่ยนกระถางก็ได้นะคะแล้วก็รอผสมดอกหรือว่าจะผสมดอกก่อนค่อยเปลี่ยนนะคะต้นนี้สีเจริญกรุงต้นนี้บีให้ที่ราคา290 บาทส่งให้ฟรีนะเพราะว่ามันยังไม่มีหน่อมานะบีก็เลยให้ราคาไม่แพงมากแล้วก็ มันก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่นะคะก็เลยให้ที่290 บาทแต่ว่าส่งให้ฟรีสำหรับสีเจริญกรุงมีดอกมาแล้วนะคะ มาที่ต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะ แต่ บีไม่รู้ชื่อพ่อแม่นะไม่รู้พ่อแม่เขาชื่ออะไรแต่ว่าหน่อ ไม่ใช่หน่อแต่ว่า ดอกอ่ะจะได้2ดอกเลยอันนี้คือดอกที่1นะคะอันนี้คือดอกที่1อันนี้คือดอกที่2นะคะแล้วก็หน่อดกมาก หน่อ1 2 3 4 5 6 7มี7รวมกับต้นแม่เป็น8นะคะต้นนี้คือมีหน่อทั้งหมด7หน่อนะคะรวมต้นแม่เป็น8แล้วก็ได้ดอกไป2ดอกแต่ไม่แน่ใจว่าใกล้จะบานหรือยังเหมือนมันจะอ้วนๆอยู่นะคะตรงนี้คือเกสรตัวเมียนะคะส่วนตัวผู้มันจะอยู่บนนี้ถ้าเราตัดกลีบดอกออกมันถึงจะเห็นนะคะ แล้วก็ เวลาเขาพร้อมผสมมันจะหอมแล้วก็มันจะบานนะคะ เราต้องเอาเกสรตัวผู้จากต้นอื่นนะคะไว้เก็บไว้แล้วก็เอามาผสมเพราะว่าเกสรมันจะไม่บานพร้อมกันตัวเมียจะบานก่อนวันนี้พรุ่งนี้ตัวผู้เขาถึงจะบานนะคะมันก็เลยจะใช้ เกสรด้วยกันไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่ได้บานพร้อมกันเราต้องอาศัยเก็บจากต้นอื่นไว้แช่ตู้เย็นไว้ในช่องเก็บผักอะค่ะ พอ อันเนี้ยบานเราก็ค่อยเอาเกสรจากต้นอื่นมาผสมเนาะคือมันต้องเก็บไว้อะค่ะพวกเกสรถ้าเราไม่เก็บเวลาเราไม่รู้ว่าบอนสีเราจะมีดอกช่วงไหนเนาะนั่นแหละมันต้องเก็บดู <laughs> เอาไปทำฟอร์มโกก็ได้นะไปเปลี่ยนกระถาง บีแนะนำให้เปลี่ยนกระถาง10 นิ้วอะหรือว่า9 นิ้วก็ได้อะ เนี่ยนะ แล้วก็รอผสม คือตอนนี้มันอยู่ 6 นิ้วบีถ้าบีเปลี่ยนกระถางนะ มันจะเป็นฟอร์มกอสวยมาก บีไม่ได้มีเวลาเปลี่ยนเนาะ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยน กระถางนี้เป็นลูกไม้นะคะ มีสอง ดอกด้วย แล้วก็หน่อดกๆแบบนี้นะคะ บีขอที่ เดี๋ยวดูก่อนหนักไหม ไม่หนักนะ ไม่หนัก ต้นนี้บีขอที่ 490 บาทนะคะ เพราะว่าเขาดกดีนะ หัวบีว่าน่าจะ2กำปั้นอะ <laughs> น่าจะ2กำปั้นดูหน่อเขาอะ ดูจากหน่อเขาแล้วนะ สำหรับคนที่ชอบแบบฟอร์มกอเนาะ ก็เอฟได้นะคะ ต้นนี้สวยเลย มาที่2ต้นสุดท้าย 2ต้นสุดท้ายนี่จะเป็นลูกไม้ แต่ว่าดอกเขาจะเล็กอ่ะ บีไม่ฟันธงนะว่าจะยังไงเนาะ เนี่ยดอกมันก็จะเล็ก แต่ถามว่ามันจะมีเกสรตัวเมียไหม มันก็มี แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ใหญ่นะคะ เห็นไหมคะเนี่ย อันนี้บีจะให้ไปแพ็คคู่เลยนะ 2ต้นนี้จะเขาเป็นลูกของสีเจริญกรุงนะคะ สวยดีเนาะ เนี่ย แล้วก็อันนี้อยู่กระถาง4นิ้ว 2ต้นนี้บีให้ไปที่ราคา 230 บาท ส่งให้ฟรีนะคะ ได้ไป2กระถางเลย ได้ดอกไปด้วยนะคะ อันนี้ดอกที่1 อันนี้ต้นที่2ก็ดอกอยู่นี่นะคะกำลังแทงมา ต้นนี้นะ อันนี้น่าจะได้ผสมก่อน เพราะว่าอันนี้แทงขึ้นมาเยอะแล้ว อันนี้เพิ่งแทงมานะคะ นี่นะคะ2กระถางนี้230 บาทจ้าสำหรับลูกไม้ที่มีดอกนะคะ ปิดท้ายวันนี้นะคะ เนี่ยก็มีไม่เยอะก็เห็นแบบว่าเผื่อบางคนอยากได้แบบบอนสีที่มีดอกไปผสมนะคะ บีก็เลยเอามาแบ่งให้นะคะสำหรับลูกไม้แล้วก็ไม้มีชื่อนะคะ ใครชอบก็เอฟได้นะคะ เบอร์โทรก็ 094-241-4563 หรือว่าจะแอดไลน์ ID ก็ได้นะคะ ตามที่ขึ้นหน้าจอไว้นะคะ บีก็จะส่งให้ฟรีไปรษณีย์ไทยเท่านั้นนะคะ ไม่มีปลายทางค่ะ สวัสดีค่ะ